กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้เราอยู่ในเกม Tokyo Ghoul นั่นเองครับ ซึ่งสำหรับเกมนี้นะเคยเปิดให้บริการเป็น global แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเป็นทางด้านของภาษาอังกฤษใช่ไหมล่ะ แล้วก็ล่าสุดนะครับผมในวันที่ สิบสามนี้เห็นประกาศบอกว่าจะมีการเปิดเป็นทางด้านของภาษาไทยอีกเป็นเซิร์ฟเวอร์เอเชีย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมถ้าเกิดว่าใครรู้เนี่ยให้ข้อมูลไว้ใต้คลิปกันแล้วกัน แต่สำหรับวันนี้ครับเราไม่ได้จะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ global แต่อย่างใดแต่เราจะมาเล่นทางด้านของเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับผมซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถดาวน์โหลดผ่านทาง X เจ็ด Game ได้เลยนะ มีแปลภาษาให้อีกด้วย ซึ่งการแปลภาษาเนี่ยทางด้านของ skill ตัวละครนู่นนี่นั่นบอกเลยว่าแปลราวๆประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนอื่นเนี่ยอาจจะเป็นระบบเรื่องฟังก์ชันต่างๆอาจจะไม่ได้แปลนะครับผมแต่มันทำให้เรารู้เรื่องแล้วก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องแบบกลัวว่าจะเล่นแล้วนะครับผมไม่เข้าใจนะหรือว่าคุณจะเล่นเพื่อรอทางด้านของเซิร์ฟเวอร์ global ก็แล้วแต่อ่ะทีนี้เราไปดูกันดีกว่านะครับผมสำหรับระบบตัวเกมเกมนี้เนี่ยสนุกแค่ไหนเริ่มจากการจัดทีมกันดีกว่าครับสำหรับการจัดทีมมันก็จะมีตัวละครอยู่ทั้งหมดสี่ตัวละครแล้วก็สามารถใส่ตำแหน่งเสริมไปได้ถ้าเกิดว่ามีตัวละครตายก็คิดว่าน่าจะมีตัวละครออกมาอีกหนึ่งตัวใช่ไหมนะครับผมไม่แน่ใจเดี๋ยวกดเข้าไปในเกมดีกว่า <laughs> เล่นนะครับผมประมาณได้วันสองวันนะก็ลืมนะครับผมว่ามันมีอยู่ทั้งหมดกี่ตัวโอเคหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะประมาณนี้นะครับผมเป็นตัวเสริมนั่นเองและก็สำหรับระบบเกมนี้ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจเนี่ยผมจะพูดให้ง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นเกมเจ็ดบาปมาบอกเลยว่าเข้าใจระบบเกมนี้อย่างแน่นอนครับเนื่องจากมันเป็นระบบการ์ดเนาะเราไปเข้าใจทีละส่วนกันดีกว่าสำหรับตรงนี้นะครับผมกดคูณสาม auto แล้วก็ปิดแอนิเมชัน skill เนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับผมทางด้านของภูมิต้านทานการต่อสู้ซึ่งสีแดงชนะสีเขียวสีเขียวชนะสีฟ้าสีฟ้าก็ชนะสีแดงสามสีนี้วนนะแล้วก็จะมีธาตุพิเศษนะครับผมเป็นธาตุมืดแล้วก็ธาตุแสงจะชนะทางกันส่วนธาตุมืดธาตุแสงเนี่ยเอาไปตีตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะเป็นยังไงแต่คิดว่าน่าจะไม่เกิดเอฟเฟกต์อะไรเนาะซึ่งถามว่าถ้าตีตามธาตุได้อะไรก็คือเพิ่มความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าเราโจมตีใส่ตัวละครที่เราเนี่ยได้มีการแพ้ทางธาตุ damage จะลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและก็ระบบเรื่องแพ้ทางธาตุเนี่ยยังไม่ได้หมดเพียงแค่เท่านี้นะครับผมยังมีในส่วนของถ้าเกิดว่าเราเอาตัวละครที่เราชนะธาตุไปตีตัวละครที่แพ้ธาตุใช่ไหมอย่างเช่นสีแดงนะครับผมสีแดงแพ้อะไรแพ้สีฟ้าเราสีฟ้าไปตีก็เท่ากับว่านี่คุณเห็นตรงนี้ไหมที่มันเหมือนกับรูปตาถ้าเกิดว่ามีการเต็มมันก็จะเกิดการ stun นะครับผมดังนั้นการตีตรงธาตุเนี่ยครบตามกำหนดเราจะได้ในเรื่องของ stun ศัตรูด้วยนะครับผมตัวละครก็จะออกนะใส่การ์ดได้ทั้งหมดสี่ช่องครับปึ๊บ ง่ายนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นเกมเจ็ดบาปมาแล้วเนี่ยเข้าใจระบบไม่ยากครับทำไมแอนิเมชันมันดูช้าๆวะเนี่ย <laughs> โอเคนะครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาอธิบายกันดีกว่าอ่าตัวละครดนตรีไอ้ตัวละครตีมาปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บทีนี้เรามาดูในเรื่องของการใช้ skill กันดีกว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไอ้ตัวนี้นะครับผมออกไปใช้ skill ก็จะมีการรวมการ์ดเป็นระดับสามดาวนะเหมือนกับเกมทางด้านของเจ็ดบาปเลยและก็ยังไม่ได้หมดแค่นั้นนะซึ่งเรายอมเสีย turn เพื่อที่จะรวมการ์ดก็ได้อย่างเช่น turn ตัวนี้เนี่ยถ้าเราใส่การ์ดไปมันก็เป็นต่อสู้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ล่ะเราเป็นอ่าสลับแทนเราก็จะเสียไปหนึ่งช่องพร้อมกับได้ในเรื่องของการสลับการ์ดไปนะแล้วคุณก็จะได้ทางด้านของแต้ม ulti มาด้วยเดี๋ยวเราจะไปพูดทีหลังนะเรื่องแต้ม ulti เอาเป็นว่าเรื่องระบบการใช้ skill กันก่อนนะครับผมประมาณนี้รวมการ์ดแล้วก็ skill เนี่ยไม่ได้เยอะเหมือนกับทางด้านของเกมเจ็ดบาปนะแต่ละตัวละครมีแค่หนึ่ง skill เท่านั้น <laughs> ค่อนข้างที่จะ น้อยอยู่นะครับผมสำหรับเกมนี้โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกสักหนึ่งแมตช์กันดีกว่าเนาะเมื่อกี้ยังไม่ได้พูดในเรื่องของ ulti อ่าสำหรับเกมนี้เลยซึ่งวิธีการเก็บ ulti มีอยู่ประมาณหลายวิธีด้วยกันนะครับผม <laughs> อะไรคือมีอยู่ประมาณหลายวิธีถ้าเกิดว่าศัตรูมีการตีเราตัวละครอะไรก็ตามนะมันก็จะมีการเก็บแต้ม ulti แบบนี้ปับปับนะครับผมอ่านี่เห็นไหมเวลาตัวละครเราได้รับความเสียหายเราก็จะได้แต้มทางด้านของ ulti และแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเรามีการโจมตีใส่ศัตรูเนี่ยเราก็จะได้ทางด้านของแต้ม ulti เช่นกันและยังไม่ได้หมดเท่านั้นครับหากคุณอยากใช้ทางด้านของ ulti ไวๆสามารถใช้การ์ดพวกนี้ได้ครับเพิ่มพลังงาน ulti นะปึ๊บก็ไม่ได้มี damage อะไรแค่เป็นการฟื้นฟูพลังงานนะเห็นไหมฟื้นฟูไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เต็มไหมไม่เต็มด้วยนะครับผม <laughs> เกือบเต็มแล้วอ่ะแล้วก็รอศัตรูตีมาตอนนี้ยังโอ้โหเก้าสิบแปดเหลือไว้ทำไมวะเนี่ยแต่จริงๆเราสามารถใช้ได้นะมันไม่เหมือนกับเจ็ดบาปอ่ะอย่างเช่นผมจะใช้เป็นประมาณนี้ หรือว่าเรารวมการ์ดดีวะอ่ะรวมการ์ดปุ๊บอ๋อรวมการ์ดก็ได้แต้ม ulti เลยใช่ไหมอ่าดีหน่อยดีหน่อยนะครับผมทีนี้เรามาใช้ทางด้านของ ulti กันดีกว่าเวลาเรากด ulti ไปจริงๆมันไม่ได้แบบว่าใช้ ulti ได้กับทุกตัวละครนะครับตัวละครที่จะมีการใช้ท่าไม้ตายก็คือตัวละครที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดอันนี้ผมเปิดแอนิเมชันหรือปิดแอนิเมชันวะเนี่ยอ๋อปิดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่าพอ ulti ไปนะครับผมปึ๊บอ่ะ ulti อันอยู่สุดท้ายนี่ว่ะ <laughs> โอเคนะครับผม ulti ออกมาแล้วตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดครับก็เลยได้ใช้ ulti มีแอนิเมชันแบบนี้เลยนะครับผมอ่าเรียบร้อยครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิด auto ไปก่อนเลยนะครับผมในช่วงนี้เดี๋ยวให้ดู skill สักนิดหน่อยนะเพราะว่าเราก็จบการรีวิวแล้วมันมีเพียงแค่เท่านี้แหละเรื่องระบบธาตุแล้วก็เรื่องการใช้การ์ดนะครับผมอ่ามี stun นะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของ ulti แต่ว่า ulti เนี่ยค่อนข้างที่จะ กักหน่อยนะครับผมมันใช้ได้เพียงแค่ตัวละครตัวเดียวเท่านั้นน่ะเออตัวละครที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดก่อนที่เราจะไปดูคลาสตัวละครผมมีอยู่สิ่งหนึ่งที่บอกได้เลยว่าโคตรชอบสำหรับเกมนี้นะตรงนี้เราไม่ต้องเข้าไปหาหน้าตัวละครนะครับผมเพื่อที่จะมีการ up skill นู่นนี่นั่นโอ้ ไม่จำเป็นนะครับผมกดตรงนี้จบๆเลยลงด่านรัวๆผมชอบระบบตัวนี้มากแม่งแบบเกมอื่นน่าจะมีนะกดคลิกเดียวแล้วก็จบๆไปเลยอ่ะอ่ะแล้วก็ทีนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของคลาสตัวละครกันดีกว่าสำหรับตัวละครในเกมนี้ผมอาจจะรู้สึกแปลกๆอธิบายได้ไม่ดีก็ขออภัยกันด้วยนะครับซึ่งสายตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นได้ทั้งโจมตีนะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของการ buff ตัวเองหรือว่าอาจจะมีการ buff เพื่อนด้วยมันแล้วแต่ละตัวละครนะทีนี้อีกสายถัดไปนะครับผมดูจากการ์ดตรงนี้นะก็คือจะเป็นทางด้านของสาย debuff รูปหัวกะโหลกโอเคในเกมอื่นๆก็มีการใช้แบบนี้แหละแล้วก็คลาสตัวนี้ง่ายๆเลยครับสายโจมตีนะครับผมเป็นรูปดาบอ่าแล้วก็สุดท้ายครับมีตัวละครสาย stun อ่ะไม่รู้ว่ามันหมดแค่นี้ไหมน่าจะหมดแค่นี้เนาะเท่าที่ดูแล้วก็ระบบถัดไปครับนั่นก็คือระบบเล่นกับเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าสำหรับเกมนี้เนี่ยมีทั้ง พี วี พี นะครับผมอ่าแล้วก็สามารถลงไปตีบอสกับเพื่อนได้โดยแล้วก็จะมีทางด้านของกิลอีกด้วยนะเออเอาไว้แข่งขันกันส่วนถามว่าอ่ะเวลาลงบอสตีกับเพื่อนยังไงถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นเกมเจ็ดบาปเคยพูดไปแล้วครับแม่งเหมือนกันเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูสักตาดีกว่ากดใช้ไปพลังงานเสียยี่สิบเมื่อเข้ามาแล้วก็ทำการกดเชิญเพื่อนไปเลยครับอ่ะผมขอเชิญคนนี้ละกันนะเห็นไหมเขาก็จะแยกเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมใช้ skill ส่วนเราก็ใช้ skill เป็นอีกฝั่งหนึ่งแยกกันนะพอแบบเราเลือก skill ฝั่งนู้นเลือก skill ฝั่งเราเลือก skill เสร็จแล้ว ก็จะเป็นการเริ่มการต่อสู้ครับบางคนจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมผมไม่ค่อยพูดชื่อตัวละครในเกมนี้บอกได้เลยว่าผมไม่ได้ดูอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครดูเนี่ยก็น่าจะอินเนาะแต่สำหรับผมก็ยังไม่ได้ดูโอ้ยตัวละคร limited ในตู้นี่นะครับผมไอตัวนี้น่าจะเป็นพระเอกใช่ไหมอ่ะแล้วก็เอ้ยไม่ใช่ดิฝ่ายเราด้วยใช้คนละสามเหรอเอานึกว่าใช้เยอะกว่านี้โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเลือกเป็นตัวนี้ตัวนี้แล้วก็จะมีการรวมการ์ดไปอ่าแล้วก็เลือกเป็นตัวนี้ครับรวมการ์ดมันก็สี่ skill นี่หว่าไม่ใช่นี่หว่าสาม skill นะครับผมทำไมไม่ได้เป็นสี่วะ <laughs> เอามาสี่ตัวละครแต่ว่าได้ใช้สามช่องนะครับผมเพราะว่าเล่นกับเพื่อนก็มีการตัดออกไปหนึ่งช่องเนาะแต่บอสเข้าสู่ phase ที่สองครับไม่เหมือนเจ็ดบาปด้วยการเข้าสู่ phase ก็คือเราจะเสียแบบ skill แบบฟรีๆอ่ะ <laughs> ไม่เหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยอ่ะโจมตีไปตุ๊บตุ๊บเออนั่นแหละ เอ้ยทำไมมันไม่โดน damage วะเอ้า เอ้าเฮ้ยอ๋อโดนแล้วโดนแล้วแล้วทำไมเมื่อกี้มันไม่โดน damage มันมีเกราะเหรออุ้ยอุ้ย อุ้ยมันหนานะเนี่ย หนาเอาเรื่องอ๋อแล้วบอสเนี่ยก็ยังมีทางด้านของ stun ด้วยถ้าเกิดว่าเราตัวละครตรงธาตุมาตีเราต้องเอาสีฟ้าใช่ไหมสีฟ้ามาตีเยอะๆเนี่ยหืม stun บอสถ้าบอสมันเก่งอะนะเออเราต้องใช้ตัวละครที่มันตรงธาตุนั่นแหละเอาไว้ stun มันไม่ให้แบบมันมาตีฝ่ายเราไม่งั้นก็ตายยกทีมอะ <laughs> ซึ่งการ login นะครับผมของดีเลยก็คือจะได้เป็นน้องคนนี้นะครับผมแล้วก็น้องคนนี้สีขาวได้สองตัวนะแล้วก็จะได้ทางด้านของตัวแท้งด้วยมีแจกฟรีถ้าเกิดว่าเรามีการ login เจ็ดวันมีทางด้านของแจกตั๋วกาชา limited ด้วยนะครับผมในวันที่สิบเอ็ดนะวันที่สิบเก้าก็แจกประมาณนี้นะครับผมแล้วแต่ท่านผู้ชมนะว่ามันดีหรือเปล่า <laughs> ถ้าเกิดว่าขยันเล่นก็น่าจะอยู่ได้เนาะสำหรับเกมนี้ผมก็ยังไม่ได้เล่นแบบว่าตั้งแต่ต้นจนจบของรางวัลต่างๆนานาสามารถมาเช็คเอาก็แล้วกันเนาะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านของระบบสุ่มกาชากันดีกว่าและก่อนที่เราจะไปดูระบบสุ่มกาชาเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะสงสัยว่าตัวละครอะไรนะครับผมที่มันเก่งบ้างผมก็ขออนุญาตขึ้น tier list ปุ๊บตรงนี้ให้เลยนะครับผมสามารถแคปหน้าจอแล้วก็ไปสุ่มหาได้ถ้าเกิดว่าเซิร์ฟเวอร์มีการเปิดหรือถ้าเกิดว่าคุณเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ก็หาเป็นตัวละครพวกนี้ได้นะมันก็จะเป็นการช่วยให้คุณเนี่ยได้ตัวละครเริ่มต้นที่ดีๆแล้วก็เก่งๆใช้ได้ยาวๆเนาะเอาล่ะทีนี้เราไปดูแอนิเมชันการสุ่มกันดีกว่ามีตู้ถาวรแล้วก็ตู้ limited เนาะจัดตู้ limited ไปก่อนเดี๋ยวตู้ถาวรมันดูดดวง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมีเงามีเงาตัวละครพวกนี้รู้สึกว่าตอนสุ่มไม่น่าจะมีไม่ใช่หรอ หรือว่ามันมีวะอ่ะเดี๋ยวลองดูอ่านี่ไงออกสองลุงว่าแล้วมันมีเงาแสดงว่ามีเงาก็คือออกตัวละครหนึ่งตัวใช่ไหมแจ่มเลยแจ่มเลยว่าอยู่มันรู้สึกแปลกๆจริงๆไม่มีทางเลือกเลยใครครับผมโอ้โหได้สาย stun มา <laughs> โอเคถือว่ายังไม่มีครับอีกตัวหนึ่งมันจะหลุด rate ไหมมันมีโอกาสเป็นยังไงวะเฮ้ยออกสองลุงถือว่าออกดีนะเนี่ยสุ่มไปกี่ครั้งแล้ววะอ่าเมื่อวานนี้น่าจะสุ่มไปแค่สิบครั้งครับ หนึ่งพันลบ เจ็ดลำดับที่เท่าไหร่เออเรียบร้อยนะครับผมคิดว่าน่าจะมีการหลุด rate แล้วก็ตรง rate ประมาณนี้เฮ้ยเฮ้ยดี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 เนี่ยสุ่มรวมยี่สิบครั้งเองแล้วก็ไม่ได้ reset ด้วยนะครับผมอ่าส่วนไอ้ระบบ เอส เอส อาร์ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกับเจ็ดบาปเลยเนาะถ้าเกิดว่าดูเผินๆอ่ะ มันโลโก้เดียวกันเปล่าวะ เออเหมือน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 จริงอ่ะแล้วทีนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปสุ่มทางด้านของตู้ลิมิไอ้ตู้อะไรนะถาวรกันดีกว่านะครับผมว่าจะได้เป็นอะไรบ้างอ่ะอันนี้ไม่มีเงาก็คือน่าจะไม่มีตัวใช่ไหม อ้าวมีตัวเฉยเลยว่าไม่เกี่ยวหรอเออถ้าเกิดงงป่ะ <laughs> เฮ้ยแล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าน่าจะมีการเติมครั้งแรกด้วยใช่ไหมอ่าอยากได้ดาวเพิ่มก็ถือว่าแจ่มแมวแจวเรือถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับผมน่าจะเล่นเกมนี้ต่อนะอ่ะอยากให้ผมรีวิวยาวๆคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยปุ๊บไม่ได้ครับผมแล้วก็ไปกันต่อครับ อ่าเราได้สิบใบแรกไปแล้วนะตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววครับ แล้วก็สิบใบถัดไปอีกอือ การันตีรู้สึกว่าตู้ถาวรไม่น่าจะมีด้วยนะ เอาไม่มีเงาใช่ไหมอ่าไม่มีเงาเรียบร้อยครับผม <laughs> เหลือสิบสองแล้ว ปุ๊บกำลังจะผ่านไปประมาณสี่สิบใบไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นวี่แววครับผม โอ้โห โอ้โหไม่เห็นเงาไม่เห็นแม้แต่เงานี่ไงได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจริงๆตัวนี้แจกไม่รู้ว่าดาวมันจะเกินเปล่าวะแต่ตัวละครแจกตัวนี้บอกไว้ก่อนว่ามันดีนะครับผมโอเคจะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกม Tokyo Ghoul ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเล่นก่อนที่เซิร์ฟเวอร์เนี่ยที่มีภาษาไทยเปิดก็สามารถมาเล่นก่อนได้นะครับผมส่วนสำหรับใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟนอกยาวๆเนื่องจากเซิร์ฟนอกเนี่ยมันเปิดนานกว่าทางด้านของเซิร์ฟเวอร์ไทยก็สามารถมาเล่นในนี่ยาวๆก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะเดี๋ยวขออนุญาตเช็คดูสักครู่ครับผมว่าเกมนี้เนี่ยมันมีโค้ดไหมอ๋อมีโค้ดกดไปที่ X7GAME นะกดกล่องของขวัญตรงนี้รหัสของขวัญครับกดรับไปเลยปุ๊บคุณก็จะได้เป็นโค้ดแบบนี้นะแล้วก็เอามาใส่ทางด้านของตั้งค่าแล้วก็บัญชีแล้วก็แลกเปลี่ยนรหัสครับตรงนี้ปุ๊บใช้ไปเลยนี่ก็จะได้โค้ดนะครับผมอ๋อลืมลืมนะครับผมบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีภาษาไทยนะวิธีการเปลี่ยนเป็นภาษาไทยกดไปที่ X7GAME นะครับผมกดไปที่ตั้งค่าครับกดแปลภาษานะแล้วก็แพทเกมตรงนี้นะครับผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยหรือถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะได้ภาษาดั้งเดิมก็สามารถปรับกลับไปได้อ่ะลืมบอกเลยนะครับผมเดี๋ยวบางคนเนี่ยอาจจะเปลี่ยนภาษาไม่เป็นเอาล่ะทีนี้นะครับผมมาดูวิธีการดาวน์โหลดกันดีกว่าซึ่งการดาวน์โหลดใครเป็น iOS ดาวน์โหลดผ่านทาง iOS ได้เลยส่วนใครเป็น Android กดไปที่ Android ครับติดตั้งเสร็จแล้วกดไปที่แอป X7GAME ได้เลยไปดาวน์โหลดเกมใน store ตัวนี้ครับการตื่นขึ้นนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าใครใช้เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนแล้วก็พิมพ์โตเกียวก็จะขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษก็ตามที่หน้าเว็บไซต์เมื่อกี้เลยนะครับผมมันชื่อว่าอะไรก็มาพิมพ์หาเอาในนี้กันแล้วกันเนาะแล้วก็ทางด้านของ Tokyo Ghoul นะครับผมเซิร์ฟเวอร์เอเชียเนี่ยก็จะมีเหมือนกันนะครับผมก็มากดเซิร์ฟเวอร์เอเชียเปิดทุกคนก็มาเล่นผ่านทาง X7GAME ได้นะครับผมมีสองเวอร์ชันนะอยากเล่นทางด้านของเวอร์ชันที่มันเป็นเซิร์ฟเวอร์จีนได้เล่นก่อนแล้วก็ทางด้านของเซิร์ฟเวอร์อันนี้ก็จะตามหลังแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ